สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านเรานะคะสปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็สวีเดนนะคะ คนไทยทุกคนด้วยนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจเจ มาส่งกำลังใจ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสองสีพี่น้องกันนะคะเนาะสองสีพี่น้องที่ชอบบูลลี่คนอื่นนี่แหละค่ะคือบูลลี่ด้อยค่าลุงป้าในการที่ว่าไม่มีนะคะฝาบ้านนั่นแหละค่ะไม่มีฝาบ้านไม่มีห้องน้ำไม่มีโน่นไม่มีนี่ในสิ่งที่เขาพูดกันแหละค่ะปากเขาบอกไม่ได้บูลลี่ ไม่ได้ด้อยค่า แต่สิ่งที่ฟังมาก็คือ สารพัดที่จะว่าให้ลุงป้าอายุ 40 กว่าแล้ว ยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง ดูฐานะครอบครัวของพวกเขาสินะคะ อายุยังไม่ 30 กว่าๆเนี่ยนะคะเขามีบ้านมีรถนะคะ มีสารพัดนะคะ ที่เขาจะพูดถึงนั่นแหละ ก็คืออวดตัวเองว่ามีทุกอย่าง แต่ด้อยค่าลุงป้านะคะ 40 กว่ากันแล้ว เป็นพี่คนโต เป็นเขยคนโต แต่ไม่มีปัญญาที่จะหาบ้านหรือว่าหาที่หาทางหรือว่ามีที่ทางมีรถมีอะไรเป็นของตัวเอง ก็คือเปรียบเทียบตัวเองมีทุกอย่างกันแล้วว่างั้นเถอะค่ะ คือมีเหนือกว่าพี่คนโต แล้วก็พี่เขยคนโต ทั้งๆที่อายุและเป็นพี่พวกเขา แต่ไม่สามารถที่จะมีบ้านนะคะ ปลูกบ้านสร้างบ้าน มีฝาบ้านมีห้องน้ำให้ของตัวเองได้เนี่ย นี่คือการนะคะด้อยค่าหรือดูถูกเหยียดหยาม คนที่เป็นพี่สาวตัวเอง คนที่เป็นพี่เขยตัวเองนั่นแหละค่ะ ทั้งๆที่ตัวเองบอกว่าไม่ได้บูลลี่ไม่ได้ด้อยค่า แต่คำพูดแต่ละคำออกมาทั้งสองสีพี่น้องเนี่ย คือการด้อยค่าเขาล้วนๆนะคะ การด้อยค่าการดูถูกเขาในสิ่งที่เขายังไม่มีเหมือนตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะถามกลับไปนะหนุ่มจินตนาการนะคุณไปบวชมาตั้งนานนะคะ คุณไปทำงานในเมืองหลวงเมืองใหญ่ คุณก็ยังไม่เคยได้อะไรติดมือกลับมา คุณกลับมาอยู่ คุณก็มาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ของคุณที่สร้างมาตั้งแต่พ่อแม่คุณยังไม่มีพวกคุณด้วยซ้ำไปในบ้านหลังนั้นน่ะ แล้วทำไมคุณจึงไปดูถูกเกี่ยวกับลุงป้าว่าเป็นพี่คนโตยังไม่สามารถที่จะมีอะไรเป็นของตัวเองได้ ตัวเองมีอะไรเป็นของตัวเองได้อะไอ้สร้างบ้านที่อยู่ในที่นาน่ะ ก็ได้ยินข่าวว่านะคะ ไปยืมเงินคนอื่นเข้ามาไม่ใช่หรือ แล้วทำไมนะคะ เวลาเขาออกมาทวงยังไม่ใช้เขาด้วยซ้ำไปเนี่ยแต่ทำไมไปด้อยค่าว่าลุงไม่มีอะไร ตัวเองมีอะไร แต่ก็คือนะคะ ไปเอากับผู้หญิงไม่ใช่หรือนะคะ ก่อนจะมีเป็นของตัวเองน่ะนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกอะไรอะ ถ้าเรา ไม่ได้มาโดยสุจริตน่ะ มันจะพูดได้เต็มปากได้ไงล่ะว่าตัวเองสร้างมาเพราะน้ำพักน้ำแรงของตัวเองน่ะ เพราะสิ่งที่เราได้ยินแม้แต่ตัวคุณก็ออกมาพูดด้วยซ้ำไปนะคะ ว่าเป็นยังไงยังไงกับคนที่คุณไปเอาของของเขามาแล้วมาสร้างเป็นของตัวเองน่ะ นะคะ อันนี้ก็คืออยากจะให้คุณย้อนไปดูของคุณด้วยของตัวเองด้วยว่า ถึงตัวเองจะ30กว่า แต่สิ่งที่ตัวเองได้มาน่ะ มันใช่ของตัวเองโดยตรงหรือเปล่า มันใช่ของตัวเองล้วนๆไหมล่ะ ที่จะได้ออกมาพูดเต็มปากว่าตัวเองมีทุกอย่างเพราะของตัวเองน่ะ นะคะ แต่สิ่งที่เราไปฟังมา ที่เขาเอาออกมาเอาขุดคุยออกมาพูด แม้แต่คนที่เขาเจอกับตัวเองคือเป็นคนที่ให้คุณไปน่ะ ก็ออกมาพูดนะคะ ออกมา ให้คนอื่นเขารับรู้น่ะ ว่าให้อะไรคุณไปบ้างน่ะ คุณก็อย่าพูดว่าคุณอายุแค่นี้คุณมีทุกอย่างเป็นของตัวเอง รถของตัวเอง บ้านของตัวเอง อะไรของตัวเองนะคะ ก็คือ สมัยก่อนกับสมัยนี้มันต่างกันมาก สมัยก่อนคนยังไม่รู้จักโลกโซเชียลเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ ที่สามารถสร้างรายได้ได้เนี่ย ยังไม่มีใครรู้แม้แต่พวกคุณก็ไม่มีใครรู้ พอมาสมัยนี้นะคะ มันหาเงินทาง YouTube ได้ง่ายนะคะ หากคุณหรือใครที่มีประเด็นฮอตฮอตเนี่ย คนมาติดตามเยอะๆ มันสร้างรายได้ได้ อันนี้มันก็ต้อง ย้อนกลับไปว่าถ้าเมื่อก่อนเป็นสมัยก่อนน่ะ ที่ยังไม่มีโลกโซเชียลยังไม่รู้จักพวกนี้เนี่ย คุณจะมี อะไรเป็นของตัวเองได้เร็วขนาดนี้ไหมล่ะนะคะ แทนที่คุณจะคิดว่ายุคนี้ มันเป็นยุคที่โลกโซเชียลมันแรง เล่น YouTube ก็ได้สตังค์เล่น TikTok ก็ได้สตังค์เล่น Facebook ก็ได้สตังค์เนี่ยนะคะ อันนี้มันคือการหารายได้จากโลกโซเชียลเนี่ย มันต่างกันกับช่วงที่ลุงเขาเป็นวัยรุ่น ตอนนี้ลุงเขาก็ อายุ 40 กว่า เขามีของเขาจาก FC ของเขาก็จริงนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้สร้างผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองเนะ่ยเปิดบริษัทเป็นของตัวเองค้าขายเป็นของตัวเองเนี่ยเขาได้มาเขาก็มาได้ที่ของเขาเป็นของตัวเอง อายุยังไม่ถึง 50เนี่ยเขาก็ได้ที่ได้ทางเป็นของตัวเองแล้ว บางคนนะคะทำงานมาจนแก่เฒ่า ก็ยังไม่มีโอกาสด้วยซ้ำไปน่ะ เห็นไหมคะ มันไม่มีใครว่าที่จะ มีได้ รวดเร็วทันใจ ตั้งแต่อายุยังน้อยหรอก บางคนเขามี เขาเรียกอะไรแก่แล้วยังไม่มีเลยด้วยซ้ำไป เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย My Love JJ เนี่ยนะคะ อยู่มา50แล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างบ้านเป็นของตัวเองได้เลยเห็นไหม วาสนาคนเรามันไม่เหมือนกันน่ะ คุณจะเอาคำว่า ตัวเองมีตั้งแต่อายุยังน้อย ไปด้อยค่าคนที่เขาอายุเยอะแต่ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันเป็นการดูถูกคนอื่นเขานะคะ เป็นการดูถูกคนอื่นเขา เป็นการด้อยค่าคนอื่นเขา วาสนาของใครของมันค่ะ มันต่างกัน มันไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบเขาได้หรอก ก็เหมือนปัจจุบันนี้ไง ลุงป้าเขามีเยอะกว่าตัวเองหรือเปล่า เลยต้องมาพูดซ้ำๆว่าเขาไม่มีบ้าน ไม่มีฝาบ้าน ไม่มีตั้งแต่อายุยังน้อยไม่มีอะไรเลย มันอดีตก็คืออดีต ปัจจุบันนี้ลุงเขามีแล้ว เขามีพร้อมแล้วนะคะเขามีที่มีทางมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว ด้วยน้ำพักน้ำแรงที่เขาหามาได้นะคะ เขาไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ไม่ได้ไปยืมใครมา หรือว่าไม่ได้ไปโกงใครมาเนี่ย เขามีเป็นของเขาน่ะนะคะ เขามีเป็นของเขาแล้ว ก็ควรจะหยุดพูดในอดีต ไม่ควรจะเอาออกมาพูดว่าเขาไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตัวคุณเองเมื่อก่อนก็ไม่มีอะไรเนี่ยทำไมต้องดูถูกคนอื่นเขานะคะ เพราะคุณก็ยังอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ก็มามีช่วงหลังนี่แหละ ที่บอกจะแต่งงานกับใครน่ะนะคะ และก็ได้บ้านหลังนั้นเกิดขึ้นมา ก็เพราะคำว่าจะแต่งงานกันนี้ไม่ใช่หรือนะคะ อันนี้เราก็พูดประมาณนี้แหละค่ะ คืออยากให้เขาน่ะคิดถึงนะคะ ในวันที่ตัวเองยังไม่มีอะไรน่ะ นะคะ แต่โลกปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะ โลกโซเชียลมันเยอะ มันสามารถสร้างรายได้ หลายรูปแบบเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันจากช่วงที่ลุงเขาเป็นวัยหนุ่ม ป้าเขาเป็นวัยสาวอ่ะ มันจะแตกต่างกัน เพราะวัยหนุ่มวัยสาวช่วงลุงป้าน่ะ มันยังคิดไม่ได้หรอกว่าจะต้องทำมาหากินอะไร นอกจากไปทำงานเป็นพนักงานบริษัทนั่นแหละค่ะ แม้แต่ตัวของเขาเองน่ะ ไปทำงานในเป็นบริษัทของคนอื่นเขาเนี่ยนะคะ ไหนบอกว่าไปอยู่ในกองนะคะ ดาราอะไรพวกนี้ถ่ายภาพอะไรพวกนี้น่ะ เห็นไหมคะ คุณก็ยังกลับมามือเปล่า มาหาแม่หาพ่อมาอยู่กับพ่อกับแม่เลยน่ะ นั่นก็คือวาสนานะคะ แม้แต่คุณไปแต่งงานกับครอบครัวนะคะ ไปอยู่กับครอบครัวของคุณน่ะนะคะ มันก็อยู่กับพ่อกับแม่ของภรรยาไม่ใช่หรือนะคะ ก็ยังไม่ได้สร้างเป็นหลักฐานของตัวเองอยู่แล้วน่ะ จนกระทั่งกลับ หวนขึ้นมาอยู่กับพ่อแม่น่ะ ก็ยังมาอยู่กับพ่อแม่เหมือนเดิมเห็นไหมคะ นอกจากมาช่วงเกิดเรื่องนี้แหละเห็นไหมเกิดเรื่องเนี่ยมีคดีร่วมกันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะคะ แล้วตัวเองก็อยู่ในครอบครัวนั้นน่ะ ถึงได้มีการสร้างรายได้เกิดขึ้น เพราะ คนทุกคนหันมาสนใจในคดีนี้เนี่ยมันจึงมีการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นเกี่ยวกับการทำยูทูบเบอร์นั่นแหละเนาะ ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะ คือเราไม่อยากให้เขาไปนะคะบูลลี่เอาอดีตของคนอื่นเขามาบูลลี่เหมือนกันนะคะ เพราะถ้าคุณบูลลี่ คนอื่นเขาก็ต้องบูลลี่คุณกลับเหมือนกันน่ะ คนอื่นเขาก็ต้องเอาคุณมาพูดเหมือนกันในสิ่งที่คุณทำผิดพลาดมาก่อนน่ะ อดีตของคนเรามันไม่สามารถที่ไปแก้ไขได้หรอกว่า เราอยากจะเป็นคนรวย เราอยากจะเกิดมาเป็นคนรวย เราอยากจะเกิดมาเป็นคนจน วาสนามันได้ประมาณนี้ มันก็ประมาณนี้แหละค่ะ อนาคตข้างหน้าค่อยดูกันไปนะคะ คลิปนี้ก็ฝาก FC ลุงป้านะคะ ใครที่พอมีกำลังนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าของ TP Skin บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ TP Skin เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เห็นไหมพูดไปพูดมาก็ลืมแล้ว ของบริษัทนะคะ มาดิพีทของคุณรัชนีลูติแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนวัดแล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้า FC สายลุงป้านี่นะคะที่ค้าขายทางออนไลน์กันเนาะคลิปนี้ก็ ขอให้ FC My Love JJ แล้วก็ FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้านะคะ มีความสุขความเจริญมากๆพร้อมครอบครัวนะคะ ไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะ ธุรกิจการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ